เนาะ
มีนะ ไม่มีขวา พี่มันดาเลย พี่เลยลูก ขอให้เรียนแล้วนะ โอ้ยหามุมดีเลยใช่ไหม ต้องเป็นแน่เลย
แล้วก็ลิฟต์ตรงกลางอะค่ะ
เดี๋ยวดูฮวงจุ้ยอีกทีหน่อยนะคะโอเคไหม
พี่มาดาหน่อย
โอ้ย ที่อยากให้พี่คนช่วยหนูไปเรียนทีจังเลยลูก
ใส่เสื้ออย่างนี้แล้วน่ารักออก น่ารัก
อันนี้เราเอาพี่ลงด้วยใช่ไหม ไปมาฮะ
เดินซ้าย พี่เอาขยับอีกนิดดิให้แบบพี่รันขยับเข้ามา เนี่ยพี่รันขยับเข้ามา
นี่กดกดกดชั่ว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 มีฟิล์มหรือเปล่า
ไม่ใช่ฟิล์มดิจิตอลเหรอ
ไม่
เดี๋ยวนี้กล้องเขาใช้ซิมแล้วจ้ะ
พร้อมกันห้าสี่สาม
แยะเลยนะ แยะ สักสักหนึ่งประโยคดีกว่าเออ
ไอ้นี่ไง Be born to be a singer ใช่ไหม
ใช่เอาแค่เดียวแค่เดียวก็ได้ พ่อครับแล้วแล้วแล้วพี่พี่ไก่ได้แบบ คอนเสิร์ตก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า
เดี๋ยวตัดรับหน้าคุณพ่อฟังแบบว่า
แล้วคุณพ่อไม่ต้องพูดแล้วนะเขาใช้ตรงนั้นนะ
ใช้ตรงนั้นแต่ว่าเริ่มคิดได้แต่ตอนนี้ มีหน้าคุณพ่อ
อันนี้อธิบายอันนี้ผมจะตอบพ่อ
You have to be a good
ฉันจะไม่เป็นคนหักคอพี่โจ้นะจะได้
นึกชื่อไม่ออก
แต่สมรักไม่
ที่เขาเป็นนักมวยแล้วเขาพูดไงเขาเคยแบบ มองว่าแบบ
ไม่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 คือตอน
ชีวิต
เขาเป็นนักมวยแบบ อ๋อนี่ดังมากก็ไม่รู้เหรอ
ก็คือว่าช่องต่างๆก็มาออก
ไม่คือเขาไปแข่งโอลิมปิกมาสามครั้งแล้วเขาแบบตกรอบตกรอบตลอดแล้วเป็นครั้งสุดท้าย
ม้ามืดด้วย
ม้ามืดแบบนักมวยแก่ไงเป็นปีสุดท้ายในโควต้าของอายุใช่ไหมแล้วก็ชนะเหรียญทองแบบ แล้วเขาแบบร้องไห้แบบตอนที่เขาได้เหรียญทอง
มาเปิดเบรกใหม่นะ เปิดเบรกเดี๋ยวเพราะเราต้องแต่งหน้าเพิ่ม
ตอนส่งมารับ ทำอะไรบ้างรับแล้วก็หันมา
ไม่ใช่แบบอ๋ออ๋อนึกว่า